ถ่ายตัวเองเฉยเลย
ที่ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดร นายณัฐพงษ์ตรีวัฒนสุวรรณ นายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล พร้อมด้วยผู้ร่วมในการแถลงข่าว การจัดงานคอนเสิร์ตการกุศล พี่ช่วยน้อง The Palace Lex 20 Party ซึ่งเป็นวงดนตรีในยุค 80 ที่มีความโด่งดังในวงการเพลงสตริงและสากล นำโดยคุณปุ๊อัญชลีจงคดีกิจ คุณจี๊ดสุนทร จิ๊บวสุ ต้นแม็กอินทอส เต้ยอินคา สายชนอินโนเซนต์ จืดฟอร์เอเวอร์ และสันดิอินโนเซนต์ โดยสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาในระดับอุดมศึกษา โครงการพี่ช่วยน้องจึงเกิดขึ้นเพื่อหาทุนการศึกษาให้น้องๆที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุน โดยแต่ละโครงการได้เปิดโอกาสให้ศิษย์เก่าและคนทั่วไปได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนโครงการ และงานคอนเสิร์ตครั้งนี้จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 22 มีนาคมที่จะถึงนี้ที่ชั้น 4 อุดรธานีฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัล จัดขึ้นในช่วงเย็น 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ท่านใดสนใจร่วมชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ซื้อบัตรได้ที่จุด จัดจำหน่ายห้างเซ็นทรัลหรือเพจสมาคมศิษย์เก่าอุดรพิทยานุกูล พลาดไม่ได้ นานๆจัดสักครั้งกับความสนุกในยุค 80 ศิลปินในดวงใจ 22 มีนาคมนี้ชมคอนเสิร์ตและร่วมทำบุญทุนการศึกษาน้องๆ อุดรพิทยานุกูล
ว่าเรา ไม่ได้ไป ขอร้องหรืออะไรใครแต่ในนามของสมาคมศิษย์เก่า เราช่วยด้วยความเต็มใจ สาธารณกุศลต่างๆองค์กรของรัฐของเอกชนที่หากว่ามีงานกุศล เราก็ช่วย นะฮะไม่เฉพาะเรื่องเด็กนักเรียนเท่านั้นเราช่วยทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานี ท่านสื่อมวลชนได้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ได้รับรู้ว่าเราจะจัดกิจกรรมงาน คอนเสิร์ตการกุศลพี่ช่วยน้องในวันศุกร์ที่ 22 มีนาคมที่จะถึงนี้โดยทั่วกันครับขอบคุณมากครับ